ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @mm44 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
สวัสดีครับลุงจ่ม433มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ SI MMCC และกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลคลับเข้ากลุ่มฟรีครับมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทายสเต็ป3ทุกวันเลยนะครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเรามาดูบันทึกการลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนเจ็บตัวนิดหน่อยนะครับคู่แรกคู่หลักเราสวอนซีครับทำได้แค่เสมอเบอร์มิงแฮมไป1-1ไล่ตีเสมอเลยนะครับคู่นี้สลับเต็งตายครับส่วนสกอร์ต่ำ 2.5 กินคู่ต่อมาครับอันนี้เจ็บเลยนะครับซังเผาดีทำพี่ได้นะครับเสมอแค่0-0นะครับก็ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงส่วนคู่สุดท้ายครับชาวเก้ครับอันนี้ดีครับชาวเก้ชนะไป3-0ครับคู่นี้ เต็งกินเต็มครับส่วนสกอร์สูง 2.75 กินครึ่งทำให้ผลประกอบการของเมื่อคืนครับลบ 1,000 บาทผลประกอบการรวมลบ 4,000 บาท วันนี้ครับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์เฮลุงจ่มมาพร้อมกับเกมทายสกอร์ลุ้นรับเครดิตฟรี300 บาทเท่ากับว่าวันนี้มีเกมมาให้เล่น2เกมเลยนะครับวันนี้ครับของลุงจ่มไปกันที่อังกฤษครับไปกันที่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพทีมที่เมื่อปีก่อนเล่นในพรีเมียร์ลีกครับลีดส์ยูไนเต็ดกับการหาทางกลับไปอยู่บนลีกสูงสุดอีกครั้งนะครับโดยจะเปิดหัวเจอกับคาร์ดิฟคู่นี้เตะกันเวลา 20:00 นทายสกอร์โดยคอมเมนต์ YouTube ของวันนี้ครับปิดรับทายผลตอนบอลคิกออฟ5คนได้ที่ทายถูกรับเครดิตถล่มเว็บใครทายถูกทักไปที่ SICCC 333แจกจริงครับทายสกอร์แล้วไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล168-hd.com ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล168-hd.com กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันอาทิตย์ที่6สิงหาครับคู่แรกไปกันที่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเป็นการเจอกันระหว่างลีดจะเปิดบ้านเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ครับคู่นี้เตะกันเวลา 20:00 นภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ก็ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นจะเป็นเล่นนัดแรกของฤดูกาลนะครับก็เอาสถิติของเมื่อปีก่อนมาให้ดูครับลีดเนี่ยจบอันดับที่19ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนครับ37นัดชนะแค่7ครับเสมอ10แล้วก็แพ้ไปถึง21ยิงได้48โดนล่อไปถึง78นะครับเยอะสุดในลีกเลยนะครับ ก็มีทั้งหมด31แต้มนะครับก็ตกชั้นส่วนคาร์ดิฟครับ ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมีทั้งหมด24ทีมครับคาร์ดิฟจบที่21นะครับอันดับที่21เกือบตกชั้นนะครับ46นัดชนะไป13เสมอ10แพ้23ยิงได้41เสีย58ครับก็เก็บได้ทั้งหมด49แต้ม เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับลีดก็เป็นเกมอุ่นเครื่องครับบุกไปเสมอฮาร์ด0บุกไปชนะฮาร์ดนะครับ0-1 ชนะนะครับชนะฮาร์ด0-1 10 เกมหลังสุดของลีดเนี่ยชนะแค่2ครับเสมอ2แล้วก็แพ้ 1-6 ชนะออสอยู่ที่ 40% แล้วก็สกอร์สูงครับมี5จาก10เกม ส่วนทีมเยือนครับเกมนัดล่าสุดของคาร์ดิฟก็บุกไปเสมอวีคอมครับ0-0 10 เกมหลังสุดของคาร์ดิฟครับชนะ3เสมอ3แพ้4ชนะออสไม่ชนะเลยนะครับชนะออสอยู่ที่ 0% แล้วก็สกอร์สูงมี4จาก10เกมครับโอ้โหชนะกันก็น้อยนะครับแถมยังก็ไม่ค่อยชนะออสอีก ส่วน head to head การเจอกันครับการเจอกันของคู่นี้การเจอกันครั้งล่าสุดเป็นฟุตบอลถ้วย FA ครับเป็นการเจอกันในนัด replay นะครับเนื่องจากนัดแรกเสมอกันไป 2-2 พอนัด replay เนี่ยเล่นที่บ้านลีดถล่มคาร์ดิฟไป5-2ครับคู่นี้10ครั้งที่เจอกันลีดชนะไป4ครั้งครับแล้วก็คาร์ดิฟชนะไป4ครั้งแล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะครับโอ้สูสีเฉยเลยนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับลีดนี้ยังไม่ทันเริ่มฤดูกาลในผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยครับตัวที่รู้จักกันดีเนี่ยก็มีสจวต ดัลลัสนะครับแบ็คขวาแล้วก็ปีกซ้ายครับหลุยส์ซินิสเตล่านะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับที่เหลือไปดูกันเองแล้วมีแบมฟอร์ดด้วยแบมฟอร์ดกองหน้าตัวสำคัญก็เจ็บนะครับ ส่วนคาร์ดิฟเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บมีตัวที่เอาสำคัญเลยคือคาร์ลัมโรบินสันนะครับเป็นตัวนี้เป็นกองหน้านะครับแล้วก็มีตัวเจ็บอีก4ตัวเลยอีก3ตัวนะครับรวมเป็น4ตัวโอ้โหยังไม่ทันเริ่มฤดูกาลก็เจ็บกันละ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับลีดเนี่ยจะได้พัก3วันก่อนที่จะไปเล่นในฟุตบอลถ้วย ลีกครับนะครับก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับชูบิลี่ครับชูบิลี่เนี่ยเป็นทีมจากลีกวันนะครับส่วนคาร์ดิฟจะได้พัก3วันเช่นกันครับก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับโคเชสเตอร์ทีมจากลีก2นะครับ สถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับลีดเปิดบ้าน5นัดติดต่อกันแล้วนะครับที่ไม่ชนะใครครับส่วนคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยไม่สามารถยิงประตูได้เลยใน3เกมหลังสุดแล้วก็คาร์ดิฟครับไม่แพ้ในเกมลีกแชมเปี้ยนชิพ5นัดหลังสุดที่พบกับลีดยูไนเต็ดนะครับเคยเจอกันลีกแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับคาร์ดิฟไม่แพ้ใน5เกมหลังสุดณปัจจุบันครับราคาต่อรองเปิดมาให้ลีดเนี่ยต่อคาร์ดิฟถึงลูกครึ่งลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายที่น้ำแดงลบ 0.99 ลีดต่อลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็สูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่ 0.91 ก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกครับจ่ายที่ 0.74 กระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้ครับ ก็ให้ลีดเนี่ยต่อคาร์ดิฟนะครับลูกควบลูกครึ่งเท่ากับในเว็บเลยนะครับแล้วก็คนเล่นลีดปัจจุบัน 61% คนเล่นคาร์ดิฟ 39% ครับราคาในรอบ2ชั่วโมงล่าสุดตอนนี้ยังไม่ขยับครับ ภาพรวมของเกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้นครับลีดเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ผิดหวังจากฤดูกาลที่แล้วนะครับเมื่อพวกเขาจบอันดับที่19นะครับแล้วก็ตกชั้นมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ครับแน่นอนนะลีดว่าลีดเนี่ยมีความพร้อมทุกอย่างในการที่จะกลับขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดครับและก็นั่นคือเป้าหมายเดียวของลีดในตอนนี้นะครับต้องกลับขึ้นชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกให้ได้ครับในช่วง pre-season เนี่ยลีดชนะ2ครั้งแล้วก็แพ้2ครั้งครับในเกมกระชับมิตรเกมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาชนะ 1-0 ที่เจอกับฮาร์ตนะครับก็เข้าใจได้นะครับว่าเล่นแบบกลัวผู้เล่นเจ็บครับผู้เล่นเจ็บก็เยอะแล้วนะครับ ลีดก็จะเปิดนะครับก็เลยชนะแค่ 1-0 ส่วนคาร์ดิฟเนี่ยห่างไกลจากคำว่าลุ้นแชมป์ใดๆลุ้นอะไรทุกอย่างนะครับในฤดูกาลที่แล้วมีลุ้นอย่างเดียวที่ได้ลุ้นคือลุ้นตกชั้นนะครับ ก็คาร์ดิฟเนี่ยต้องต่อสู้เพื่อหนีการตกชั้นนะครับเป้าหมายในฤดูกาลนี้ต้องดีกว่าเดิมครับแล้วก็คาร์ดิฟแบบอุ่นเครื่องได้ดีมีสถิติชนะ3เสมอ3แล้วก็แพ้2ครับปิดการอุ่นเครื่องนะครับด้วยการเสมอสำหรับคาร์ดิฟ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้คุณนี่ลุงจ่มขอให้ รองคาร์ดิฟครับลูกควบลูกครึ่ง ทีมตกชั้นมาจากพรีเมียร์ครับเจอทีมหนีตกชั้นแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลก่อนครับโดยมาตรฐานต่างๆอะไรเงี้ยลีดดีกว่าแน่ๆนะครับแต่จากฟอร์มการอุ่นเครื่องแล้วก็ผู้เล่นที่เจ็บเป็นจำนวนมากเนี่ยลุงว่ากำแพงให้ต่อเยอะไปครับเรื่องชัยชนะเนี่ยยังไงมองลีดก็ไม่น่ามีปัญหาครับลีดมีสิทธิ์ชนะได้แต่กลัวจะยิงไม่ขาดครับลีดเนี่ยเกม pre-season ก็แพ้2ครั้งแล้วก็ชนะ2ครั้งครับขณะที่ยิงได้3ลูกแล้วก็เสีย3ลูกครับดูจาก การ pre-season เนี่ยนะครับลีดยังดูไม่มีพลังคุกคามเท่าไหร่คนที่เจ็บเนี่ยก็ทีมชุดใหญ่นะครับมากถึง8คนเลยทีเดียวส่วนคาร์ดิฟยิงประตูไม่ได้3จาก4เกมหลังสุดครับแต่พวกเขาเนี่ยแพ้ต่อลีดเพียงแค่ครั้งเดียวตั้งแต่ปี 2016 ที่เจอกันนะครับคือแล้วก็ไอ้ที่แพ้เนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นการแพ้ใน FA ครับรอบ replay นะครับส่วนในแชมเปี้ยนชิพก็ลีดเนี่ย ไม่เคยชนะคาร์ดิฟเลยนะครับคาร์ดิฟเนี่ยไม่แพ้ลีดใน5เกมหลังสุดเลยนะครับในลีกรองเนี่ยลุงว่าลีดเนี่ยชนะได้นะครับแต่กลัวจะยิงไม่ขาดกัดฟันรองคาร์ดิฟไปครับผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.75 ครับ ชอบเหลี่ยมเนี่ยนะครับชอบเหลี่ยมสกอร์ต่ำนี่แหละ 2.75 อย่างที่บอกไปครับว่าฟอร์มแล้วก็การยิงประตูของทั้งคู่เนี่ยดูไม่ว้าวในช่วง pre-season นะครับแล้วก็ด้วยการที่ผู้เล่นของลีดเจ็บเยอะอีกนะครับยิงได้เพียง3ประตูจาก4เกมอุ่นเครื่องในทางกลับกันคาร์ดิฟยิงได้เพียง3ประตูจาก6นัดหลังสุดแถม3นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ยิงเลยอีกต่างหากดังนั้นคู่นี้น่าจะชนะกันด้วยสกอร์ต่ำนะครับต่ำ 2.75 ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าลีดชนะแค่1-0แล้วก็สูงครึ่งแรก อยู่ที่1ลูกลุงว่าไม่น่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.75 ส่วนอีกเช่นเคยครับอีก2ทีมที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับคู่แรกครับไปกันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีก1คู่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเลสเตอร์จะเจอกับโคเวนทรีครับคู่นี้เตะกันเวลา 6 โมง ภาพรวมนะครับเริ่มจากเลสเตอร์ก่อนเลสเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนครับจบอันดับที่18นะครับ38นัดชนะ9เสมอ7แพ้ไป22ครับยิงได้51เสีย68เก็บได้ทั้งหมด34แต้มครับตกชั้นนะครับส่วนโคเวนทรีครับ เป็นที่5ของลีกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลก่อนครับได้เข้าไปเล่นในเกมเพย์ออฟเลื่อนชั้นด้วยครับโคเวนทรี46นัดฤดูกาลก่อนนะครับชนะไป18เสมอ16แพ้ไป12ครับยิงได้58เสีย46นะครับก็ มีอยู่ทั้งหมด70แต้มนะครับเก็บได้ทั้งหมด70แต้มจากฤดูกาลก่อนเกมนัดล่าสุดของเลสเตอร์นะครับก็บุกไปแพ้ลิเวอร์พูล4-0เลยนะครับไม่ค่อยสวยนะครับ10เกมล่าสุดของเลสเตอร์เนี่ยชนะ4เสมอ3แพ้3ชนะ odds อยู่ที่ 62% แล้วก็สกอร์สูงมี7จาก10เกมครับส่วนทีมเยือนครับโคเวนทรีเกมนัดล่าสุดเป็นเกมอุ่นเครื่องครับก็บุกไปชนะเอ็กเซเตอร์ได้1-2 10เกมล่าสุดของโคเวนทรีครับชนะ6เสมอ4ไม่แพ้เลยนะครับชนะ odds อยู่ที่ 70% แล้วก็สกอร์สูงมี4จาก10เกม head to head การเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันในลีกแชมเปี้ยนชิพเมื่อปี 2012 ครับนานมาแล้วนะครับเลสเตอร์ชนะโคเวนทรี2-0คู่นี้10ครั้งที่เจอกันเลสเตอร์ชนะไป4ครับโคเวนทรีชนะไป1ครั้งแล้วก็เสมอกัน5ครั้งครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเลสเตอร์ก็เป็นหนึ่งในทีมสุดจ่อยนะครับจากแชมป์เมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยกลับมาต้องตกชั้นนะครับเป้าหมายของเลสเตอร์ก็เช่นเดียวกับลีดส์เพราะว่าด้วยขนาดและก็มาตรฐานของทีมเนี่ยพวกเขาอยากกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกให้เร็วที่สุดครับเม็ดเงินมันต่างกันในช่วงอุ่นเครื่องเนี่ยเลสเตอร์มีการแข่งขันเกมกระชับมิตรเพียงแค่3นัดเท่านั้นแล้วก็เกมสุดท้ายเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูล4-0มาเมืองไทยก็เจอฝนนะครับไม่ได้เล่นอีกต่างหากสนามแม่งห่วยนะครับส่วนโคเวนทรีเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำได้ดีอย่างน่าประหลาดใจครับจบอันดับที่5ของตารางลีกแชมเปี้ยนชิพครับได้สิทธิ์ลุ้นเรื่องชั้นนะครับโดยไปเล่นในเกมเพลย์ออฟแต่สุดท้ายโคเวนทรีอกหักนะครับแพ้ลูตันในรอบชิงชนะเลิศด้วยการดวลจุดโทษนะครับอย่างน่าเสียดายมากครับในช่วงอุ่นเครื่องเนี่ยโคเวนทรีมีเกมกระชับมิตร4นัดแล้วก็ทำได้ดีนะครับชนะ3แล้วก็เสมอ1ไม่แพ้เลยนะครับในเกมที่แล้วชนะเอ็กเซเตอร์ไป2-1ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่นี้ลุงจ่มให้ รองโคเวนทรี1ลูก เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเสียดาวดังออกไปเยอะนะครับทั้งเจมส์เมดิสันฮาวิบานครับยูริเตเลมังกองกลางชาวเบลเยียมแล้วก็คาก้าโซยุนคูกองหลังชาวตุรกีเนี่ยก็ย้ายออกไปแบบฟรีๆนะครับแม้จะซื้อมาแทนบ้างแต่ก็น่าจะต้องอาศัยเวลาปรับตัวส่วนโคเวนทรีเสียวิกเตอร์เกียร์เคเลสครับกองหน้าตัวเก่งที่กดไป33ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วเช่นกันก็ได้ตัวผู้เล่นที่น่าสนใจกลับมาครับลุงว่าการที่ทั้งสองทีมเนี่ยเสีย key man จะทำให้เกมนี้เนี่ยเล่นกันอย่างไม่เข้าข่ายที่ควรเพราะว่าต้องอาศัยเวลาปรับตัวครับโอเคแหละว่าเลสเตอร์เนี่ยอาจจะดีกว่าแน่นะครับแต่อย่าลืมว่าโคเวนทรีคือเกมที่เกมรับคือทีมที่เกมรับดีที่สุดอันดับ4ของลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับรองจากทีม3อันดับแรกพวกเขาเนี่ยสร้างทีมด้วยเกมรับเหนียวเป็นหลักนะครับเกมแรกของฤดูกาลแบบนี้น่าจะยังจูนกันอยู่ครับราคาเปิดมาให้โคเวนทรีแพ้1ลูกยังเจ้าลุงว่าน่ากัดฟันรองนะครับเผื่อลุ้นตีเสมอได้นะครับเผื่อลุ้นเสมอได้นะครับก็ได้ตังค์สูงต่ำ90นาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันนะครับสกอร์ต่ำ 2.5 เน้นไปที่มุมต่ำครับดอกจันสกอร์ต่ำ 2.5 อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ค่อยลงตัวเป็นเกมทางการเกมแรกของทั้งคู่ครับโคเวนทรีแม้จะมีเกม pre-season ที่ดีกว่าแต่ก็อุ่นเครื่องกับทีมเกรดต่ำๆนะครับไม่น่าจะวัดอะไรได้การที่เสียกองหน้าที่ยิง33ประตูไปเนี่ยน่าจะเป็นช่องว่างช่องใหญ่ครับขณะที่เลสเตอร์เนี่ยก็อุ่นเครื่องน้อยไปครับเกมเนี่ยน่าจะเล่นกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็น่าจะยิงกันไม่เกิน2ลูกครับลุ้นทางสกอร์ต่ำสกอร์ที่คาดคิดว่าเสมอกัน1-1แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงว่าไม่น่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.5 ส่วนคู่สุดท้ายที่มาฝากกันนะครับไปกันที่เยอรมันบุนเดสลีกา2ครับเป็นการเจอกันระหว่างคาสลูจะเปิดบ้านเจอกับฮัมบูร์กครับคู่นี้เตะกันเวลา 6:30 นเตะกันเร็วครับภาพรวมนะครับทั้งคู่ชนะในเกมแรกเกมเปิดหัวมาทั้งคู่ครับโดยฮัมบูร์กเนี่ยลูกได้เสียดีกว่าปัจจุบันอยู่อันดับที่3ครับส่วนคาสลูอยู่อันดับที่5นะครับ เกมนัดล่าสุดของคาสลูเจ้าบ้านนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องนี่ยังอุตส่าห์มีเกมอุ่นเครื่องอีก1เกมนะครับคาสลูเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับ08ฮอมเบิร์กไป1-1ครับแล้วก็เกมแรกนะครับที่เปิดหัวเนี่ยบุกไปชนะออสนาบุกนะครับน้องใหม่2-3 10 เกมล่าสุดของคาสลูครับชนะ5เสมอ3แพ้2ชนะออสอยู่ที่ 71% แล้วก็สกอร์สูงครับมี6จาก10เกมส่วนทีมเยือนครับฮัมบูร์กเปิดบ้านนะครับชนะชาเก้5-3ในเกมแรกนะครับไฟแลบเลยนะครับ10เกมล่าสุดของฮัมบูร์กชนะ4เสมอ2แพ้4ชนะออสอยู่ที่ 30% แล้วก็สกอร์สูงครับมี9จาก10เกมยิงกันเยอะนะครับสำหรับฮัมบูร์กการเจอกันครั้งหลังสุดครับคาสลูชนะฮัมบูร์กไป4-2ครับ10เกมหลังสุดคาสลูชนะแค่1ครั้งนะครับแล้วก็ฮัมบูร์กชนะไป5ครั้งเสมอกัน4ครั้งครับเป็นฮัมบูร์กทำได้ดีกว่า วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับคาสลูเนี่ยเล่นในลีกา2เป็นปีที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับหลังจากที่เลื่อนจากลีกา3ครับจริงๆพวกเขาเคยเล่นในบุนเดสลีกาด้วยซ้ำนะครับปีที่แล้วเนี่ยคาสลูจบอันดับที่ 7 แต่ไม่ได้ใกล้เคียงกับ top three เลยครับเนื่องจากมีแต้มห่างจากอันดับที่ 3 ซึ่งก็คือฮัมบูร์กนี่แหละถึง 20 แต้มนะครับในเกมแรกพวกเขาสร้างความมั่นใจมาได้ด้วยการชนะออสนาบุกนะครับน้องใหม่2-3 ส่วนฮัมบูร์กเนี่ยอดีตยักษ์ใหญ่ในบุนเดสลีกาครับแต่ตกชั้นฤดูกาล 2017-2018 นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 โดยคะแนนห่างจากอันดับที่ 2 เพียงแค่แต้มเดียวครับน่าเสียดายมากเลยต้องไปเพลย์ออฟกับสตุตการ์ดแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์รวมเจ็บปวดครับ6-1 ฮัมบูร์กเนี่ยดูแล้วดีเกินกว่าจะอยู่ในลีกา2แต่ก็ยังไม่ดีพอนะครับสำหรับบุนเดสลีกาปีนี้ต้องเอาให้เด็ดขาดนะครับไม่ต้องมาลุ้นเพลย์ออฟอีก ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติลุงจ่มให้ รองคาสลูครับปปเสมอครบครึ่ง ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคาสลูเป็นหนึ่งในทีมเหย้าที่ดีที่สุดในลีกา2ครับยิงได้ถึง32ประตูจาก17นัดแต่ในทางกลับกันครับก็มีปัญหาในเกมรับในบ้านเนี่ยเสียถึง25ประตูส่วนฮัมบูร์กเนี่ยเป็นทีมที่แนวรุกดีที่สุดในฤดูกาลแล้วนะครับโดยยิงได้ถึง70ประตูครับเยอะกว่าทีมอันดับที่1กับทีมอันดับที่2เนี่ยอย่างไฮเดนไฮม์แล้วก็ดามสตัดซะอีกนะครับแล้วก็ฮัมบูร์กเนี่ยยังเก็บผู้เล่นตัวหลักในเกมรุกได้2คนนะครับคือ โคนิกดอฟเฟอร์นะครับแล้วก็กราเซตนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับในเกมรับเนี่ยเป็นจุดที่แตกต่างนะครับฮัมบูร์กเนี่ยเล่นเกมรับไม่ค่อยดีนะครับทำให้ฤดูกาลก่อนเนี่ยคะแนนห่างจากอันดับที่2แต้มเดียวอย่างที่บอกไปนะครับเกมรับของฮัมบูร์กเนี่ยยังไว้ใจไม่ค่อยได้ครับลุงเลยขอกัดฟันไปทางเจ้าบ้านคาซูดีกว่านะครับพวกเขาเล่นในบ้านได้ดีมากในช่วงหลังครับเกมสุดท้ายที่เจอกันในบ้านของคาซูเนี่ยคาซูเอาชนะฮัมบูร์กได้ด้วยซ้ำนะครับเกมนี้ไม่น่าจะถึงขั้นแพ้คาบ้านครับรองไปครับ สูงต่ำ90ลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์สูง 3.25 ชอบเหลี่ยมนี้นะครับสกอร์สูง 3.25 คาสลูในบ้านตัวเองมีประตูเฉลี่ยต่อเกมนะครับมากที่สุดเป็นอันดับ2ในฤดูกาลที่แล้วคือ 3.4 ประตูนะครับส่วนฮัมบูร์กเนี่ยจากสถิติปีก่อนเกมรุกไม่น่ามีปัญหาอย่างที่บอกไปนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันคาซูก็ชนะไป4-2ครับนอกจากนี้3ใน4เกมหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยที่เจอกันครับจบลงด้วยสกอร์3ประตูหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับน่าจะมีสกอร์สูงของทั้งคู่นะครับในเกมนี้คู่ในนัดแรกของทั้งคู่เนี่ยก็ชนะมาเยอะด้วยนะครับ 3-2 กับ3-5นะครับสกอร์ที่คาดคิดว่าคู่นี้จะเสมอกันไป2-2ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.25 ลงว่าน่าสนนะครับรอเลยต่ำกว่านี้แล้วค่อยกดคู่นี้ครับส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันสกอร์สูง 3.25 สรุปทั้ง3ทีมที่ลุงจ่ม433ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ Line SIMM44 แจกฟรีทั้ง3ตัวคู่แรกครับให้ลองคาดิฟลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.75 ครับส่วนคู่ต่อมาครับให้รองโคเวนที่ครับ1ลูกแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.5 ส่วนคู่สุดท้ายครับให้รองคาสลูปปเสมอครบครึ่งแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์สูง 3.25 วันนี้ดอกจันออกไปทางสกอร์สูงต่ำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมทายสกอร์คู่ระหว่างลีดกับคาร์ดิฟครับชิงเครดิตฟรี300บาทแจกจริงนะครับแล้วก็อย่าลืมเกมทายสเต็ป3นะครับลิงก์ข้างล่างกดได้เลยนะครับแจกทุกวันเลยนะครับเท่ากับวันนี้มีเกมให้เล่น2เกมเลยนะครับลุ้นเครดิตกันทั้งหมดก็เป็นทีมที่ชอบในวันนี้นะครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาไลน์ SIMM44 จะให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวครับทุกบ่าย 2มาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ